ขอบคุณมากครับ แสดงว่าปรบมือนี่รุ่นราวคราวเดียวกันทั้งสิ้นเลย40ขึ้นนะท่าทาง ทำไมนั่งไกลจังเลยเมื่อมาใกล้ๆหน่อยอ่ะ กลัวใช่ไหม <laughs> กลัวติดโควิดใช่ไหม โอเค เล่นกันไปกรึบกันไปนะเอาใหญ่พูดอะไรสักหน่อยใหญ่เอาเริ่มต้นเลย
อะไรนะ กำลังวุ่นๆเรื่องซาวอยู่อะไรนะ <laughs> อีกที อ๋อเนี่ย อ่ะเตรียมหนังสือจดเลยครับตอนนี้นักเรียน <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าจุดกำเนิดของโลโซจริงๆเนี่ยที่ได้มาพบกัน3คนคือพี่เสก ผมแล้วก็พี่รัฐด้วยก็คือที่จังหวัดลำปางนี้นะครับ
เราเล่นอยู่ที่มดยิ้ม
ใช่ใช่
แล้วพี่รัฐเล่นอยู่ที่ทิพช้าง
ทิพช้างก็คือมันจะมีเป็นผับใกล้ๆกันนะของผมมันจะไฮโซหน่อยนะมดยิ้มถ้าคนสมัยนั้นจะรู้คนลำปาง
ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นว่าไง
สมัยแอน
โอ้ เหมือนเดิมเลย
อ้าวอันนี้เรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่
ก็เปลี่ยนจากไทยมาเป็นอังกฤษ พอยุคไฮเทคเข้ามาเนี่ยพี่หมอตุ้มก็รู้ดีว่าอ๋อนี่ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นมดยิ้มจะเชยไปหน่อย
ให้มันดูแบบว่าไฮเทคหน่อยนะ
สมัยแอน
สมัยแอน
เหมือนสมัยบัฟฟาโลแต่นี่สมัยแอน
<laughs> พี่รัฐก็เล่นอยู่อีกที่หนึ่งชื่อผับว่าแม่วังนะครับก็ ถ้าสายบูเนี่ยถ้าสายบูในลำปางสมัยนั้นจะรู้ดีว่า ถ้ามึงอยากกินเหล้าแบบ ประมาณว่าเมามาจากข้างนอกแล้วก็มา ซัดกับโจทย์อะไรเงี้ยก็จะต้องไปแม่วังเนี่ยที่พี่รัฐเล่นอยู่เนี่ย เอ้พี่รัฐทำไมมึงผมหายไปเยอะนะ
ก็พอดีไป
ใช่
ไม่ใช่
กลาง
พี่รัฐเลย
ตอนนี้พี่กลาง
นี่พี่กลาง
อันนี้พี่กลาง
โลโซนะครับตอนนี้พี่กลาง
สวัสดีครับ ผมอาจจะหายไปหน่อย
อ๋อ
ไม่หน่อยละเริ่มเยอะละ เป็นไงครับต่อ บทยิ้มอะไรนะอีกร้านหนึ่งชื่ออะไรนะ
ก็ อีกร้านชื่อแม่วัง
แม่วัง
แม่วังนะครับนี่แหละครับก็ พี่รัฐเนี่ยเขา ทำไมถึงได้มาเจอกันคือเขารู้จักกับเสกมาก่อนอยู่แล้วนะ แล้วทีเนี้ยผมกับเสกเนี่ยก็จะ เจ้าของมดยิ้มเนี่ยเขาจะให้บ้านหลังนึงอยู่ติดแม่น้ำวังเลยนะครับ ให้พักกันทั้งวงกันแหละแล้วทีเนี้ยพี่รัฐเนี่ยแม่ง ที่วงเขาจะเบิก advance ไปซื้อไอ้เปียโนคีย์บอร์ดนะเสร็จแล้วไอ้มือคีย์บอร์ดเนี่ย ก็ดัน ไอ้หอบ ไอ้เปียโนคีย์บอร์ดเนี่ยหนีไป พี่รัฐก็เลยต้องเล่นใช้หนี้
ขโมยไป
เขาก็เลยบอกโอ้ยพวกคุณไม่ได้ยิบหอบเครื่องไปหมดไอ้เจ้าของโรงแรมเขาก็เลยหักตังค์พี่รัฐพี่รัฐก็ พี่ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยเสกก็ทนใจดีไงอ่ะมึงมาอยู่กับกูเนี่ยรัฐอยู่ตรงไหนนะเสกที่บ้าน
อยู่ใต้บันได
อยู่ห้องใต้บันได
มีห้องใต้บันไดอยู่
ไม่ คือ
ไม่มีคนอยู่ห้องหนึ่ง
มันเต็มไงบ้านมันเต็มไปหมดก็
คือพูดง่ายๆอยู่ห้องนั้นนี่พาสาวกลับจากโรงแรมไม่ได้เลย จากคอนเสิร์ตไม่ได้เลย แต่พวกเราอยู่ข้างบนก็พอพากลับได้อยู่นิดหน่อย
ผมไม่เคยนะครับพี่เสก
มึงแหละตัวดี
ยัง
นะ
โอ้
ก็ เดี๋ยวค่อยๆเล่าไปเรื่อยครับแต่ว่าก็เนี่ยประมาณนี้ว่าจุดกำเนิดที่ได้เจอกัน3คนนะฮะก็จริงๆเนี่ยในบ้านหลังนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่ พี่เสกโลโซพี่ใหญ่โลโซพี่รัฐโลโซในเวลาต่อมานะฮะในบ้านนั้นยังมี คุณหลังต่อมาคุณหลังนี่ก็มาเป็นนักร้องนำวงเครซี่นะครับ แล้วก็ยังมี ไอพี่แสนนะแสนนากาก็พี่ชายเสกนี่แหละ
พี่แสนนากาก็ไปอยู่ด้วย
ตอนนั้นมันไปต่อยใครว่าที่ตอกจันอะไรแล้วมันหนีขึ้นมาร้องเพลงกับมึงอะ
เขาไปมีเรื่องกันมา ครับ
เสร็จ ไปมีเรื่องเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอยู่ลำปางเสกเขาก็เลยฝากงานไปเป็นผับเพื่อชีวิตนะ บ้านนี้เสียงร้อง
ใช่ เฮ้ยผับอะไรนะใหญ่ผับอะไรนะ
โอทาววะ
โอทาวใครไปเที่ยวโอทาวบ้างครับใครเคยไปเที่ยวบ้าง
มีใครคนลำปางเคยทันไหมเนี่ยที่เล่ามาเนี่ย
อืม
ลำปางแต่กะ
แพ้กะ <laughs>
ร้านโอทาว
ใช่ใช่
อยู่ตรงข้ามกับมดยิ้ม
แล้วไม่น่าเชื่อบ้านหลังนั้น20
แล้วก็ไป
กว่าปีต่อมาเกือบ30 ปีจะมีศิลปิน เยอะมากเลยนะเนี่ยหลายคนเลยที่พูดมาเนี่ย
ใช่ใช่
วันหลังเดี๋ยวจะ
3-4 คน
นี่ผมไปถ่ายสกู๊ปมาแล้วพี่เสก
เอ้าหนีไปถ่ายตอนไหนอ่ะ
ตอนคุณยังไม่ลงเครื่องบินเนี่ยไปถ่ายเดี๋ยวคงจะมีในเวลารีรันอะไรเงี้ยนะ
อ๋อเหรอ โอเคได้
โอเคก็เดี๋ยวค่อยๆเล่าอ้าวเพลงต่อไปเลยดีกว่าพี่เสก
เอาเพลงต่อไปก่อน
ครับ
เต้นได้นะครับเต้นได้นะเมาแล้วเต้นได้ โอเค
จะได้ยินไหมเนี่ย
ฉันมีเรื่องหนึ่งอึดอัดใจ ฉันมีเรื่องใหญ่จะบอก เรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องเหล่านั้น เรื่องเธอกับฉันที่คิดไม่ออก อาจมีวันไหน ที่เธอถูกทิ้งแล้วเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกเละแล้วเธอจะรู้ ว่ายังมีฉันที่เคยชอบช้ำเพราะเธอเฝ้าดูอยู่ เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ฉันสาหัส Ooh, yeah, yeah.
เหมือนคนใกล้ตายก็หายน้ำ เหมือนโดนใครทำให้มันยิ่งสุดหนัก เหมือนคนร่อนเล่ไรที่พิงพัก เหมือนคนไร้หลัก แต่รักจริง หากมีวันไหน ที่เธอถูกทิ้งแล้วเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกเละแล้วเธอจะรู้ ว่ายังมีฉันที่เคยชอกช้ำเพราะเธอเฝ้าดูอยู่ เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉันสาหัส เย่เย่เย่ มันสาหัส หากมีวันไหน ที่เธอถูกทิ้งแล้วเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกเละแล้วเธอจะรู้ ว่ายังมีฉันที่เคยชอบช้ำเพราะเธอเฝ้าดูอยู่ เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉันสาหัส เย่เย่เย่ เมื่อโดนทำร้ายให้ใจเหี่ยว ว่าเธอคนเดียวที่เป็นอื่น มากมายแค่ไหนที่ฉันคมคืนเพราะเธอ หากมีวันไหน ที่เธอถูกทิ้งแล้วเธอได้เข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกเละและเธอจะรู้ ว่ายังมีฉันที่เคยชอบช้ำเพราะเธอเฝ้าดูอยู่ เธอจะรู้ ว่าตอนนี้ ฉันสาหัส เย่เย่เย่ ฉันสาหัส เย่เย่เย่ มันสาหัส เย่เย่เย่ ฉันสาหัส ขอบคุณมากครับ